สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาดูแมคโครนะคะ เขา ขุดแต่เช้าเลย เมื่อวานเขาวาด แบบไว้ แล้ววันนี้เขาก็ขุดแต่เช้า น่าจะขุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แล้วก็ได้รับข่าวร้ายว่า ต้นมะม่วงป่าของเรานะคะ ต้นที่เราพยายามที่จะเก็บไว้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำชานบ่อได้ เขาจำเป็นต้องเอาออก เพราะไม่งั้นมันจะชันเกินไป แบบนี้ค่ะ ถ้าชันแบบนี้บ่อพังแน่ๆเลย ก็เลยขุดเอาต้นเล็กค่ะ มันจะมีต้นเล็กอยู่ใต้ต้น ขุดเอาต้นเล็กไป เป็นตัวแทน มันอาจจะต้องหลายปีแหละ เรื่องของเรื่องคือไม่ได้อยากได้มะม่วงป่า แต่อยากได้ต้นนี้เก็บไว้เท่านั้นเอง เพราะถ้าเก็บไว้อะบ่อมันจะชันมาก เห็นไหมมันชันลงมาแบบนั้นเลยอะ ดินที่ขุดนะคะ ตรงนี้เป็นหินขุดมาได้ประมาณ2 เมตรเอง ตรงนี้เป็นหินดินดานแล้วอะเป็นหินเหมือนหินกาบอะเปลี่ยนฟันเป็นฟันเหล็กแล้วนะ ฟันที่สำหรับขุดหินอะต้องลึกประมาณ4 เมตรอะแต่นี่เพิ่งได้2 เมตรเอง แมคโครก็ ท้อแล้วอะ <laughs> ไม่สามารถลงลึกได้กว่านี้แล้ว ตอนเช้าๆอากาศยังดีอยู่นะคะพี่น้องยังไม่ร้อนค่ะ พระอาทิตย์ก็เพิ่งจะขึ้น ตอนเช้าอากาศสดใส พระอาทิตย์ยามเช้า จริงๆอะต้องมาตั้งแต่เช้ามืดกว่านี้แล้ว แต่ แวะตามทางเรื่อยเปื่อย ก็กว่าที่จะมาถึงสวน ไปแล้วค่ะ เริ่มไปไกลเรื่อยๆแล้ว นี่เขากำลังขุดล้อมให้ โอ้ รอดไหมลูก รอดไหมรอดไหม อุตส่าห์ขุดตุ้มไว้ตุ้มแตกหมดแล้วอ่ะ จะล้มแล้ว เออแต่จริงๆรากมันก็ไม่ได้ลึกมากเนาะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันจะอยู่ในทางเขาหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าแม่ฉันตรงนี้ติจ้าเดี๋ยวเขาจะเวียงแมคโครมาทางนี้แม่นบ่ เดี๋ยวฉันเป็นนางกวนอึ้งกันได้จ้ะ ขึ้นไปกองดิน ดินทรายพี่น้อง <laughs> ไปมาเล่นดินทรายน้ำกัน เอ มานั่งตรงนี้ได้ค่ะปลอดภัย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ เอ้ย รากแก้วไม่มีด้วยอ่ะเป็นรากฝอยๆรอบๆเองอ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายร้อนร้อน ขอให้เธอเติบโตนะ ระยะเวลา3 เดือนฉันจะมาดูแลเธอทุกวันเลย ใบมันสวยอะมะม่วงป่า ต้นมันก็ดีคือแบบลำต้นมันจะแตกต่างจากต้นอื่นๆเลยมันจะดูแข็งแรงมันจะเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ย ต้นอื่นๆก็จะเป็นปูปูปะปะ มีอะไรมียางมีอะไรออกแต่แบบต้นนี้มันแบบ ผิวเนียนอะ ไหวไหมเจ้ามะม่วงป่า เจ้าต้องรอดนะ ลุ้น ช่างคมเขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้วเนาะเขาก็พยายามที่จะช่วย <laughs> อันนั้นหลุมมัน บายบาย สงสัยเอาขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
แท่นใหญ่ๆเลยนะ แล้วมัดแล้วก็ดึงถ้างั้น ไปหมดเลยครับ แท่นประมาณสักประมาณนี้ก็ได้หรือได้ประมาณนี้ก็ได้
โอเคค่ะ
ดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นนะ
ได้เอาเยอะไหมเอาเป็นม้วนเลยปะ
อ๋อเอาประมาณสัก10 เมตร
10 เมตรโอเคค่ะ ต้องกลับไปเอาเชือกที่บ้านค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาเชือกให้เขามาช่วยดึงรั้งที่จะย้ายต้นมะม่วง ต้นมะม่วงฉันก็เต้งเท้งอยู่ นี่ต้นมะม่วงที่กำลังจะเอาลงหลุมนะคะ มะม่วงป่า รากแก้ว โอ้รากมันฉีกตัวเนี่ย ป้าดรากมันฉีกมันสิบย่างดอกเด้อ เดี๋ยวอ่ะขี่มอไซค์ขี่บ่ค่อยคล่องอยู่จ้ะเดี๋ยวมันสิล่มกลางทาง <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำได้ไหม กลับมาแล้วตะกี้วิ่งไปเอาเชือกมาให้ช่างนะคะได้เชือกมาม้วนใหญ่เลย ข่าวดีอีกแล้วช่างบอกว่าขุดเจอตาน้ำมาดูสิตาน้ำสวยเลยว่างั้น เขายังไม่ได้ขุดตรงนั้นลงไป แต่ตะกี้เจอตาน้ำ
เห็นไหมน่ะ
ไหนคะ
เมื่อกี้ไหลออกทั่วเลยนะน้ำใสปิ้งเลยอ่ะลงไปดูก็ได้นะ
ลงได้ใช่ไหม
ลงมาฝั่งนี้ครับ น้ำใสดีแล้ว
น้ำใสดีเขาบอก ไหนอะจ๊ะ
เอ๊ะนั่นข้างๆอ่ะข้างๆ
อ๋อใช่ใช่น้ำออกแล้วค่ะ นี่ไง น้ำออกแล้ว น้ำใสด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวผมเจาะลงไปอีกมันจะรู้ว่าน้ำใสไม่ใส
ว้าว เจอตาน้ำแล้วจ้า นี่นี่นี่น้ำไหลลินแล้ว โอ้ ตาดีจังเลย
ไหลปิ้งเลยอ่ะเมื่อกี้มันไหลออกนะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ มีน้ำซึมออกมาแล้วนะคะ เจอตาน้ำ มีน้ำซึมไหลออกมา เป็นแอ่งๆ นี่ค่ะ ซึมตามหิน ขึ้นไปก่อน ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ4 เมตร มีน้ำออกแล้วพี่น้อง โอ้ย เราจะได้น้ำ สระเราจะมีน้ำ ฟ้าสวยเชียวนะ วันนี้ฟ้าโปร่งสวยเชียว วันนี้ไม่ร้อนหรือว่ายังไม่ร้อนก็ไม่รู้ ตะกี้ขับมอไซค์เข้าไปในบ้านใช่ไหม ขาออกมาเกือบประสานงากับมอไซค์อีกคันหนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วยรถขนน้ำแข็งค่ะ โอ้โห มันเป็นมุมเลี้ยวไง เกือบโป๊ะเชะ โอ้ ขับรถก็ไม่ค่อยเก่งอยู่ แต่เรามาถูกทางนะตะกี้ เพียงแต่ว่ามันเป็นมุมเลี้ยวไง เขาก็จะเลี้ยวออกไป ตรงโค้งนอกมุมนิดนึงก็เลยแบบ เกือบ แต่ก็รอดมาได้ ตะกี้ช่างคมรีบบอกเลยว่าเจอตาน้ำแล้วครับ น้ำไหลออกมาแบบใสแจ๋วเลย โอ้ก็ดีใจเลยพอเราไปดูมันก็ไหลลิดลิดลิดนิดนึง แต่ก็มันเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ว่าสระเราจะมีน้ำ เราก็จะจุด ขุดเจาะบาดาลแหละ แต่ว่าหมายถึงอันนี้มันก็เป็นน้ำธรรมชาติเนาะ มันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า เอ้ย ของเรามีตาน้ำ เย่ มือเว้นขนเครื่องตำบกฮุงไม่ตำกินหนีดีบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากจอยมาเด้อจ้ะ ก็สินั่งเฝ้าเมิดมืออยู่นี่ละจ้ะ ตื่นขึ้นมากับว่าท่านได้กินข้าวได้กับเฝ้ามาก่อน สัก แบบสักสายๆดึกเกือบเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแหละร้อนๆเราค่อยเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวจะออกมาอีกทีตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็ยังนั่งได้นั่งชิวๆดูไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะย้ายต้นมะม่วง ไปดูหน่อไม้กันดีกว่าค่ะ
ช่วงระหว่างที่แมคโครกำลังเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะย้ายต้นมะม่วง ตะวันก็มาสางกอไผ่ต้นเล็กๆ แต่ว่ามันมีกิ่งเยอะมาก แล้วก็มีหน่อเยอะมากๆเลยค่ะ ได้หน่อไม้เยอะเลย วันนี้ก็จะได้เอาไปต้มกินกับส้มตำตอนมื้อเที่ยงค่ะ
เหลือไว้แค่กลุ่มนี้ 2-3 ปีเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกเยอะเลย เดี๋ยวพาไปซองเบิงแมคโครกันเด้อจ้ะ เพิ่นหัวใส่แล้วเขาจะย้ายต้นมะม่วง จะนั่งรอดูอยู่ตรงนี้แหละนะคะ สภาพ เจ้าชู้ก็ มือสิคะ ดูเท้า <laughs> ชาวนา ลมเย็นดีมากเลยค่ะ แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะ แต่นั่งใต้ร่มไม้ ก็เย็นมากเลยค่ะ ต้นสะเดา ช่างคมกำลังจะย้ายต้นมะม่วงป่าค่ะ ลงหลุมปลูก ใช้เชือกคล้องกับมะม่วง โอ้ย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 หยุมหัวเลยลูกเอ้ย
เก่งมากๆเลยค่ะช่างคม ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไอ้เขาตัดกิ่งออกทีนี้ก็ปลูกอย่างนี้แหละตอนแรกผมก็นึกว่ามันเกิด
ค่ะ
ทีนี้มันเริ่มออกใหม่โอ้
คิดว่ามันน่าจะรอดแหละ
มันต้องตัดกิ่งออกด้วยนะ ต้นขนาดนี้แหละ
เหรอ รอดใช่ไหมคะ
ก็รอดครับเขาตัดกิ่งนะตัดกิ่งออกแล้วมันจะออกใหม่ไป อย่างนี้แล้วแต่ดวงนะครับ
ขุดได้เยอะแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ
อยู่หน้างานค่ะ ตอนนี้ จะขุดไปได้สัก 20% แล้ว ฮาดาม
ถ้าไปเอาแบบมาตั้งแต่ซื้อได้แบบมา
วันนี้เพื่อนสาวเพื่อนแก๊งของเรามาเยี่ยมชมนะคะ สวัสดีค่ะแม่เดิม
สวยมาก
โอ้โห พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยเลย อุ้ยสวยจริงๆสาวแต๋ว
ใช่เดี๋ยว
สาวแต๋วได้ว่ามีผู้บ่าวมานำ
ผู้บ่าวว่าปลูกมาผู้บ่าวอยู่มา
โอ้
บ่าวบ่มา
ยผู้บ่าวอยากอายอย่างมันท
ผู้บ่าวย่านผู้บ่าวย่านย่านสาวลุ่ม
ย่านสาวรุ่มดิจ๊ะ
ให้เอากูเนี่ยนะว้า
เอา สวัสดีสิจ๊ะ
เฮ็ดจังไดล่ะ
สวัสดีสวัสดีหน่อย
เออ
ทักทายอะนะ แนะนำตัวแนะนำตัว ลีจังมาสัน
มึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะ อยากอาย
ทายเอากูแน่วันนี้เหลือตนหลายสิ เมิดมือจ้ะเที่ยวไปเที่ยวมาเมิดมือ
เบิ่นมือที่
สาวบัวลีคนสวย อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการหาของป่านะคะ
เออ มัน
หาจีโปมหาอย่างก่อนกุจี
เออ เออ
อย่างอีกแมงจีนูน
แมงกินุ่น
นอไม้ เพิ่นหาของป่าเก่งน่ะนะ
เออตะกี้แมนอยู่มันมีเดี๋ยวนี้บ่มีเด้
เพิ่นก็มีฟาร์มควายน้ำจ่ามีควาย2
เออ เออ
ตัว
มึงถ่ายออกไป
ฮะ
ถ่ายออกไปเออ
ทายควายเตะบัวแล้ว
เออ
บ่ได้ทาย อัปเดตซะ
เออเลือกดีหลาย ปลูกกล้วยปลูกอิหยังสับกันไปเลย ปลูกเลี้ยนกันไว้คือของพ่อใหญ่หมายนะงามคักหลายมีแต่กล้วย
บ่ ปลูกขนาดนั้นเอา
เออเอาห่างๆเนาะ
แบบว่า เข้าแบบปลูกสลับกับไม้นะให้มันเป็นแบบที่เลี้ยงต้นไม้ซื่อๆมันคำแล้วจ้ะเดี๋ยวเห็นปะ
อืม อืม เห็นอยู่ มันสิมืดแล้วเนาะ
มันสิมืดแล้ว ได้ประมาณ 20% แล้วจ้ะมาทางนี้
โอ้ทางนี้มากวางกันใช่ปะ ถ้าดินจะมาแดงงามแต่
ดินทรายไหมแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นหิน
เออมันมี อืม
เป็นหินหรอก
อันนั้นมันคือสิมีหินสันเดชแต่เก่ามันคือบ่เคยมีหินจังซี่
เอาสั่นลางลงไปมันก็เป็นหินเป็นสั่นหินแล้วก็
สั้นใต้เนาะ งามเด้ล่ะ
มีตาหนามน้ำเด้มีหนามออกน้ำ
เออเออ
ใกล้แล้วจ้ะท่านผู้ชม โอ้พระอาทิตย์คือตกไว้เถอะวะ
จากก็6 โมงสิเครื่องแล้วเนาะ
เนาะ เธอว่าลึกบ่
เลิกออกวานสิบ่เลิกปานนี้เด้
นี่จ้าใกล้เสร็จแล้วนะจ้าเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศโดยรอบ ตอนกลางวันก็จะร้อนร้อนพอตอนกลางคืนก็จะ
เพิ่นเฮ็ดได้2 มื้อนี่เห็นบ่
เพิ่งขุดมือนี่มือว่านนี่แค่วาดไว้ซื่อๆ
มือ โอ้มือเดียว
เออ
ประมาณ5 มื้ออยู่ดอก
เพื่อนบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละแล้วเพราะว่า อันนี้เกือบแล้วแหละเนาะ
อันนี้มันจำเดียวเลยเด้
แต่ว่าเขา
อันยังตะด้านนั่นครับนั่นนั่น
บอกเขายังต้องแต่งขอบบ่อแม่นบ่แล้วก็ที่นี่
อันนี้แตงบ่อซื้อเออ
ฟังนี่ว่าท่านได้เฮ็ดเด้นี่ ฟังนี่ท่านได้นั่นเห็นบ่มันต้องเฟลแปลงสั้นแล้วก็ฟังปุ่นคล้องยาวๆแล้วก็ฟ้าหน่อยๆตรงนู้นอีก
เอาหยังมาใส่เนี่ยเนาะ
แล้วก็ มีหยังก็เอามาฝากเด้อ ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ
ใส่รถ ใส่รถ เป็นชั้นหินแล้ว สิเป็นหินเล่น
เธอถามวางใดกว่าไผออกแบบให้จี
งามเป็นจะเอาไปปลูกเออ
ฉันออกแบบเองหมายถึงว่าเข้าวาดคร่าวๆแล้วที่นี่
เราพวกเขาเฮ็ดงานเขาก็เข้าใจ
มันเป็นซิกแซกโคตร
เขาก็
ก็ในการดินยังเขาเคยหาบ้านที่ก็
วาดให้เทีย
เดี๋ยวปลูกผัก
เราไปถมที่กับดีเนาะดินมันสวยเนาะ
ดินมันงามปลูกผัก
มันเป็นดินนั่นนะ เนี่ย
ตรงนั้นน่ะมีตาน้ำ ตรงนั้นนะจ๊ะตอนที่คุณลงไปมีตาน้ำ
ทางที่ตาน้ำก็แสดงว่าเธอเจาะน้ำง่ายทางที่ตาน้ำ
ก็เอาหัวออก เฮ้ยเอาหัวออกดินกับพังลงหันเบิดตัว
บ่ท่านได้เอาดอกหัวคือสิแพงอยู่สู
แห้งคัก
แต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นว่าถ้ากำลังไหวก็ยังสิเฮ็ดกำลังบ่ไหวก็
ดินดาน หินดาน
เป็นชั้นไหมชั้น หินดานแล้วไหม พอลงไปก็เป็นชั้น
เฮ็ดงานเขาว่าเนี่ยเขาเร็วคักนี่เฮ็ดงานเขาเฮ็ดยามมื้อคืนเด้นี่
นี่มือเดียว
บ่แม่
จัง
นี่มือเดียวเอง
ขุดสาเฮานั่นที่เขาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดีงามปานนี้แค่3 มื้อก็จบงานแล้วจ้า
คือบ่ดีอยู่ใกล้นางน้อยเลยบ่มอง เออ เพราะว่า
เห็นบ่
ผู้ขี้ข้านเอิ้นใจเกียร์ลังเกียนนะ
ไทยกูแน่นว่ะเดี๋ยวกูเข้ากล้องน้ำแน่
มันบอกว่าทายกูแน่ว่าท่าน
ตาเรียกโดนเนาะ
แต่เรียนตนค่ะ
บ่เว้าซื่อเลยประทับใจทางจิ้ม
เพื่อนๆจะถ่ายรูป
เอา ทางนี้หันเขา
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแป๊บ
เอาไป
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะกับสาวบัวหลีได้ยังกินมื้อนี้
ว่ามาหอยกินตะเว้นหาม่วงคุณ
โอ้กินแล้วแล้วติ
กินเทีเดียวเลี้ยวเลย
โอเค bye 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 bye
ทำไว้หลาย
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตะวันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ